คุณรู้หรือไม่ว่า มีเรื่องแปลกในประเทศ และนี่คือ 5 เรื่องแปลกจริงที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ ประเทศเติร์กเมนิสถาน อันดับ 1 รูปปั้นทองคำหมุนได้ อดีตประธานาธิบดีเนียซอฟ สร้างรูปปั้นทองคำของตัวเองสูงกว่า 12 เมตร และสั่งให้ติดตั้งระบบหมุนตามดวงอาทิตย์ตลอดวัน เพื่อให้เขามองเห็นประชาชนตลอดเวลา อันดับ 2 ห้ามไว้หนวดเคราในบางพื้นที่ ชายหนุ่มหลายคนถูกห้ามไว้เครา เพราะผู้นำมองว่าดูสกปรก และอาจเชื่อมโยงกับกลุ่มหัวรุนแรง อันดับ 3 ลิปซิงผิดกฎหมาย รัฐบาลออกคำสั่งแบนการลิปซิงในงานแสดงทุกประเภท โดยให้เหตุผลว่าบั่นทอนศิลปะดนตรีท้องถิ่น อันดับ 4 เปลี่ยนชื่อเดือนในปฏิทิน เดือนมกราคมถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเดือนแห่งตัวเขาเอง เดือนเมษายนตั้งตามชื่อแม่และใช้จริงในการออกเอกสารราชการหลายปี อันดับ 5 ห้ามติดจานดาวเทียมเพราะดูไม่สวย รัฐบาลให้เหตุผลว่าทำลายภาพลักษณ์ของเมือง แต่จริง ๆ แล้วต้องการควบคุมไม่ให้คนรับสื่อจากต่างประเทศ ถ้าคุณชอบเรื่องจริงที่ฟังแล้วเหมือนหลุดจากนิยายแบบนี้กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องแปลกใหม่จากทั่วโลกที่เราจะนำมาเล่าให้รู้กันทุกวัน